สวัสดีครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชนุมานนะครับ วันนี้พามาเบิ่งสวนหญ้ากินนี่นะครับ ผมปลูกไว้ริมโขงนะครับ ประมาณเกือบไร่หนึ่งนะครับ เพิ่นว่าหญ้ากินนี่นี่ ปลูกในห่มก็ได้เพิ่นว่านะครับ แต่บัดผมเอามาปลูกผมว่ามันบ่ได้นะครับ ผมสังเกตเบิ่งครับตัวเดียวอยู่ในแดดนี่งามครับ เบิ่งตัวอยู่ในห่มครับฮอดบ่ขึ้น ขึ้นนิดๆหน่อยๆ ครับ เปรียบเทียบกันได้เลยครับ นี่ครับก็อยู่ไกลๆ ขึ้นบ่งามครับขึ้นอยู่ครับบ่งาม นะครับ แต่ก็พอได้ตัดแต่ก็สิตัดเพิ่นออกไปเลยนะครับ เผื่อบัดยามนะเพิ่นอาจจะขึ้นมาทันหมู่ก็ได้นะครับ นะครับ นี่ครับ พาไปเบิ่งใกล้ๆ ขึ้นปัดปัดแปดแปดนะครับพวกนี้สูงนะครับสูงเป็นเมตรนะครับพวกอยู่ในแดด สูงครับสูงงามสูงเป็นเมตร เบิ่งครับพวกอยู่ใกล้ๆกัน นี่ครับ เปรียบเทียบกันเลยครับใกล้ๆนี่ นี่หากอยู่ในห่มครับ หอดบ่ขึ้น ผมก็เลยน่าสิสรุปได้ว่า หญ้ากินนี่ก็ปลูกในห่มบ่ได้ครับ ปลูกแล้วก็บ่งามนะครับ พวกอยู่ในแดดมั้งครับ สูงครับเมตรกว่าพู้นแล้วครับ งาม แต่ปลูกครั้งแรกนะครับก็มีเครือมีหญ้าอื่นปนนะครับ ส่วนนี้ปลูกไว้พอได้ตัดนะครับตัดให้สวนมันแปลนดูสินะครับสวนนี้บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ ปลูกอยู่ในสวนสักนะครับ ก็สิได้ตัดออกไวๆนี่แหละครับ สวนสัก ถ้าแม่นได้เต็มเบิดนี่ก็ ห่วยงัวก็ได้กินบัก สิบกว่ามื้อพู้นแหล้วครับสิบห้าสี่สิบห้ามื้อพู้นแหล้วครับ <coughs> ต่อรอบนะครับ แต่ผมก็บ่รู้ว่ารอบหนึ่งนี่มันใช้เวลาดนส่ำใดนะครับผมก็บ่เคยปลูกนะครับหญ้ากินนี่ ผมก็เพิ่งทดลอง ว่าก็ตัดไปเบิ่งหน่อยๆนะครับนี่ครับ รอหนึ่ง มันก็บ่ทันดกบ่ทันนานะครับ ปนกันไป แต่ว่าหญ้ากินหญ้าลูซี่อยู่ส่วนเทิงมันก็ยังหลายอยู่หักมาตัดตัวนี้ก่อนนะครับ มันแก่ ช่วงหน้าฝนบ่ห่วงหรอกครับหญ้าหลายอีหลีครับ ปลูก ไปแต่โดนๆ ประมาณจัก เกือบสองเดือนนะครับมันก็ได้ลงมาเบิ่ง มันก็มีเวลาลงมานะครับ เบิ่งสวนนั่นสวนนี้ครับหญ้าอยู่สองหม่องสามหม่องนะครับ ก็สิพยายามเฮ็ดให้ งัวนี่แหละครับสำเร็จครับ กำลังเลี้ยง อันนี้ปลูกอยู่ริมโขงครับ อาศัยว่าหน้าแล้งก็ขึ้นอยู่นะครับว่าครับ สิบ่ยาวส่ำนี้บ่ยาวส่ำนี้ก็พอได้เกี่ยวกับไข่ครับ หญ้านี่ไผก็ย้านแต่หน้าแล้งนะครับผมก็ย้านแต่หน้าแล้งคือกัน คอยไปครับ มองห่มครับบ่ขึ้น ขึ้นกระปดกระแปดครับนะ ก็ยังไข่ครับปลูกพอได้ตัดหญ้านะครับบ่ให้สวนมันหกนะครับ ตัวนี้สูงครับสูงแง่ นี่ครับ เก็บเป็นคลิปต่อกันเลยนะครับเป็นคลิปสั้นๆ ห้านาที ต่อกันเลย นะครับ คอยตัดไปเล็มตัวนี้ให้เบิด ก็สรุปว่า ผมสรุปเองเด้อครับเด้อคัน ผู้ใดแม่นบ่แม่นก็อย่าว่ากันเนาะครับ สรุปเองคือหญ้ากินนี่นะครับปลูกใน ในร่ม ไม่ได้ ได้แต่ไม่สวยนะครับ บ่สู่ปลูกในกลางแจ้งนะครับ ให้เป็นถือแดดนะครับ นี่ครับ ผมลองมึงแล้ว คันไผคิดว่าจังไดก็คอมเมนต์เข้ามาครับผู้ใดไปปลูกในสวนยงสวนยางแล้วมันสำเร็จนะครับก็ เมนต์เข้ามานะครับ อ่าครับผมก็สิปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำหน่อยเด้อครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชนุมานครับสวัสดีครับ